อันนี้ตัวเมียนะครับผม อดีตเป็นนกต่อนะครับ ดูจากหัวครับผม โดนเหยี่ยวตะปบมานะครับ ประสบการณ์โชคโชนครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับผม ผมได้เทียบคู่นกต่อครับผม คูอ่างครับ สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กคูอ่างครับผม ส่วนตัวเมียก็สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กคูอ่างเช่นกันครับผม วันนี้ก็จะปล่อยเข้าผสมแล้วครับผม เทียบมาได้สามวันแล้วครับ ก็น่าจะไปได้สวยครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเข้าคู่กันได้หรือเปล่า นกเป็นป่าร้อยทั้งคู่นะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับผม อดีตเป็นนกต่อนะครับ ดูจากหัวครับผม โดนเหยี่ยวตะปบมานะครับ ประสบการณ์โชคโชนครับผม เป็นแผลเป็นครับ เจ้าของเก่านิยมเอาตัวเมียไปต่อนกครับผม ดูสร้อยคอสิครับ ตัวเมียมีหนุนอ่างนะครับ แล้วก็มีคูอ่างเบิ้ลด้วยครับผม ส่วนตัวผู้ก็มีคูอ่างเบิ้ลเช่นกันครับ มีหนุนอ่างครับผม มีคูกุ๊ก คูอ่าง คูเบิ้ล แล้วก็หนุนอ่างครับผม สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กทั้งคู่ครับผม ผมได้ตัวเมียมานานมากแล้วครับ แต่ยังหาตัวผู้ไม่ได้ เลยเอาตัวเมียเนี่ยเทียบตัวผู้ตัวอื่นก่อนครับผม ก็เทียบไม่ได้สักทีครับ จนวันนี้ผมได้ตัวผู้มาครับผม ตำราเดียวกันครับ ตำราเดียวกัน สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กคู่อ่างครับผม ตัวนี้ได้มาจากอาจารย์เอ็มนะครับ พยัคฆ์สนั่นทุ่งครับผม ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอ็มมากนะครับ ที่แบ่งมาให้ครับผม จีบมานานมากครับตัวนี้ ก็ได้ถ่ายคลิป เอาไปเช็คแล้วครับผม ได้ถ่ายคลิปไว้ วงในดีมากครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูคลิปนี้ได้นะครับ สุดยอดมากจริงๆครับ วงในเหนียวสุดๆครับผม ไม่ใช่ครูอ่างตลอดนะครับ แต่ครูอ่างเยอะครับผม มีคารมครับ โอเคครับ เดี๋ยว ให้จานิดปล่อยเข้า เลยครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ชุดความหวังครับผม จานิดมันมีรูอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะอย่าเบ้อเลย เออเข้าไปแล้วครับ ขอให้เข้าคู่ได้เถอะ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ อาการจะเป็นยังไงครับ ถอยมาหน่อยเรา สาธุขอให้เข้าได้เถอะชุดความหวังเลยครับทุกคน คูอ่างทั้งคู่ครับทำสายต่อพระเนียดครับผม ตำรารำพึงรำพันครับผม สองกุ๊กเรียกเสียกุ๊กคูอ่างครับ ตัวเมียจิกหญ้าครับผม ตัวเมียคิดปีครับ ตัวเมียคิดปีครับผม ตัวเมียตัวเมียแบะหลังให้ครับ ตัวเมียแบะหลังให้ครับเรียบร้อยครับผม เย้ สำเร็จแล้ว ดีใจมากครับผม ของคู่ครั้งแรกครับ รำพึงรำพันครับผมสองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กคู่อ่างครับอือหือ พ่อมีคารมครับหนุนอ่างมีคูเบิ้ลด้วยครับผม แม่ก็มีคูเบิ้ลครับมีหนุนอ่างเช่นกันครับผม อ่างไม่เยอะครับแต่มีคารมครับผม เสียงดีทั้งคู่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอ้โห ฝันเป็นจริงแน่ๆครับผมทุกคน ทำสายพะเนียดครับป่าร้อยนะครับป่าร้อยทั้งคู่ครับผมอุ้ย ใส่คอกันแล้ว อุ้ยดีใจ
ใกล้
ดีใจมากครับทุกคน โอ้โห สำเร็จแล้ว โอ้โห ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยครับทุกคน โอ้โห ชุดความหวังครับผม อนาคตของค่ายเลยครับ โอ้โห ดีใจ โอ้โห ในที่สุดก็สำเร็จครับผม เอา อีกรอบครับ อีกรอบครับ อีกรอบครับผม เอา ลำพันจัดเลยให้น้อง ไม่ต้องอาย เรียบร้อยสองดอกครับผม สุดยอดลำพัน ดีใจสุดๆครับ ตัวเมียไม่เคยเทียบตัวผู้ตัวไหนได้เลยครับผม ได้นกตำราเดียวกันมาผสมครับโอ้โหไม่พลาดเลยครับผม สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กคู่อ่างทั้งคู่ครับ ดีใจมากๆครับผม โอ้ย ฝากติดตามคู่นี้ด้วยนะครับ ว่าลูกผลงานจะออกมาเป็นยังไงครับผม อู้ยิ้มหน้าแตกเลยครับชายน้ำ โอเคครับทุกคนถือโอกาสพามาดูอีกสองคู่ครับผม มีทายาทแล้วทั้งคู่ครับ อ่าส่วนล็อกแรกเนี่ยครับเป็นคูอ่าง ครับผมทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับผม ตัวผู้เป็นป่าร้อยครับผมสองกุ๊กห้อยครับ อันนั้น อันนี้ตัวเมียครับผม ตัวผู้เป็นป่าร้อยครับผมคูอ่าง เยอะครับผมมีคารมหนุนอ่างครับ ส่วนตัวเมียครับอันนี้ครับตัวเมีย ตัวใหญ่มากครับผม ตัวเมียเป็นลูกผสมนะครับลูกยี่สิบห้าครับผม มีคารมเอ่อสับอ่างครับผมไอเรียกคำอ่างคำเรียกคำอ่างคำครับ ห้าห้ายกผมนับได้ห้ายกครับผม ตัวเมียมันก็คูไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็ เรียกคำอ่างคำเรียกคำอ่างคำครับสุดยอดมากๆครับผม ตัวเมียเป็นสามกุ๊กห้อยครับผม เป็นตำราดาวเรืองครับผมแต่เป็นลูกผสมนะครับ ผมก็เล่นทั้งลูกผสมทั้งป่าร้อยครับผม ไอตัวนี้มีเรียกลงกุ๊กด้วยครับผมเรียกลงกุกด้วยครับผม ตัวนี้ก็น่าจะ กกไข่อยู่ครับผมตัวผู้ไม่ออกมาโชว์เลยครับเดี๋ยวไว้ วันหลังนะผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวเมียครับผมตัวใหญ่มากครับมีทายาทแล้วครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูทายาทเขาครับ ได้ลูกโทนครับผม ฝั่งนี้นะครับ เป็น เจ้า เสือเท่าครับผม เห็นไหมเนาะ เนี่ยเจ้าเสือเท่าครับเดี๋ยว ให้ดูชัดๆครับ กล้องโฟกัสยากจัง เจ้าเสือเฒ่าครับอายุ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับอายุกง เป็นนกต่อตัวแรกของพ่อครับซึ่งหมานสุดๆครับผม เป็นสายหมานของอาจารย์นิดครับ ตอนนี้ปลดประจำการแล้วครับผม ก็ได้เข้าคู่กับ แม่ มาเลครับผม ของสายของอาจารย์เก่งครับลูกเจ้ามีชัยครับผม แม่ตัวนี้ชื่อว่าเจ้ามีตังนะครับห่วงขา เอ็ม ซี หนึ่งหก ครับผม ซึ่ง เจ้ามีชัยก็เป็นสายหมานของอาจารย์เก่งนะครับ ผมติดตามเจ้าชวนชมนะครับลูกเจ้ามีชัยครับ ใจดีสุดๆครับผมเหยี่ยวลงแล้วยัง ขันนะครับ ยังเอามาต่อได้อีกครับเจอเหยี่ยวตะปบแล้วใจดีสุดๆครับผม ก็เลยอยากได้นกใจใจครับผมก็เลย ได้ตัวเมียของอาจารย์เก่งมาผสมกับเจ้าเสือเฒ่าครับผม มีทายาทแล้วเช่นกันครับก็ เริ่มขึ้นแล้วครับ ตัวนี้ได้ทายาทนานแล้วครับผมเสือเฒ่าเนี่ยเป็นนกตัวรักของพ่อครับเป็นสายหมานนะครับผม คอนเดียวครับได้สามตัวบ่อยมากครับผม ตอนนี้จานนี้ก็ทำ กรงปืนอยู่ครับผม ยังไม่เสร็จครับผมเพิ่งเริ่มทำได้สองวันครับ สี่ล็อกครับผมแล้วก็ชั้นบนเป็นชั้นวาง กรงมือปืนครับผม ตัวนี้เป็นไว้ใส่ตะข่ายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผลงาน ของทั้งคู่กันครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของคู่นี้กันครับผม โอเคครับนี่ก็เป็นลูกเจ้าเสือเฒ่ากับ แม่มีตังนะครับผม สายหมานของจานิดครับ ห่วงขาใช้น้ำศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่ครับผม อันนี้พี่ใหญ่เขาเลยครับศูนย์หนึ่งครับผม เอาให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้จานิดมาจดครูให้ดูครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันครับอันนี้ศูนย์สองนะครับนี่ศูนย์หนึ่งครับคู่เกิดกันครับ คู่เกิดกันนะครับทุกคน ศูนย์สี่ครับผม เอาศูนย์สามครับ
สี่เป็นตัวเมียวะ
อันนี้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองดุทั้งคู่นะครับทุกคน คู่เกิดกันดุทั้งคู่ครับ อ่ะ ดูทั้งคู่ครับผม อายุประมาณหกเดือนครับผม ใจมากครับตัวนี้ใจดีสุดๆครับผม ดุตั้งแต่เด็กครับ เสียงดีอยู่ครับคารม ใช้ได้ครับผมไม่เร็วมากครับ สำเนียงป่าครับผม เป็นลูกผสมนะครับผมเล่นทั้งลูกผสมแล้วก็ป่าร้อยครับผม แต่ส่วนตัวก็ชอบป่าร้อยครับเพราะสุดๆครับป่าร้อย แต่ผมก็สายพัฒนาเนาะ ก็เล่นทุกสายแหละครับผม ไม่ว่ากันเนาะ ศูนย์หนึ่งครับผม โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทายาทคูอ่างนะครับผมกรงเขียวขวามือเมื่อสักครู่ครับผม นี่นะครับ อันนี้หัวขาชายน้ำศูนย์เจ็ดครับผม นะครับอายุประมาณ สองเดือนครับผม เป็นลูกโทนนะครับไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับผม เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับผม ส่วนอีกชุดครับก็มือปืนกำลังฟักอยู่ครับผม ตอนนี้ก็เห็นแล้วหนึ่งตัวครับยังไม่ฟักอีก หนึ่งฟองครับผม ไม่ทราบว่าจะฟักหรือเปล่า นะครับให้ขยับหน่อยครับ ขยับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเนาะ นะครับ ขนปุยๆครับขนตูด ทรงดีอยู่ครับผม ครับ พ่อแม่ครูอ่างครับผม พ่อมีหนุนครับผมแม่มีสับอ่างครับผม พ่ออ่างเยอะครับผมแต่ไม่อ่างตลอดครับ หนุนบ่อยครับหนุนบ่อยครับผม เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับได้ตัวมาก็จับเข้าคู่ผสมเลยครับผม รีบอยากได้ลูกมาใช้งานครับ โอเคครับผม โอเคครับทุกคนยังไงผมก็ฝากติดตามสายพัฒนาของผมด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับผม ผมก็เพาะไปเรื่อยๆครับผมชอบยังไงก็ ทำอย่างนั้นครับผม ไม่มีถูกไม่มีผิดครับลองผิดลองถูกดูครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่เข้าคู่เจ้ารำพึงรำพันได้ครับผมโอ้โหความหวังหมู่บ้านเลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ